เมื่อเราก้าวสู่วัย สี่สิบ เรามักจะมองย้อนกลับไป และประหลาดใจว่าเราได้เรียนรู้อะไรมากมายในชีวิต แต่จะดีกว่าไหมหากบทเรียนเหล่านั้นถูกสอนตั้งแต่เราอายุ ยี่สิบ ปี บทเรียนเหล่านี้คือสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตและความคิดของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ที่จะฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอย่างจริงใจ การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆ หรือแม้แต่การยอมรับความแตกต่างของตัวเอง นอกจากนี้ยังรวมไปถึงการเรียนรู้ที่จะโฟกัสความสุขส่วนตัว และการรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง ความเข้าใจเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะเติมเต็มชีวิตของเราด้วยประสบการณ์และความทรงจำที่มีค่า แต่ยังช่วยให้เราพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นตามวัยอีกด้วย และนี่คือสิ่งที่คนเราควรเรียนรู้และฝึกฝนตั้งแต่อายุยังน้อย เพื่อชีวิตที่เติมเต็มไปด้วยความสมดุลและความสุขที่ยั่งยืนตั้งแต่เนิ่นๆ ในพอดแคสต์ NewVeerachai วันนี้ เราเลยจะมาสรุป ยี่สิบ ข้อที่คุณควรรู้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี โดยเรามาเริ่มที่ข้อที่หนึ่งกันนะครับ ข้อที่หนึ่ง สุขภาพที่ดีคือรากฐานสำคัญของชีวิตที่มีความสุข การตัดสินใจหลายๆครั้งในชีวิตของเรามักให้ความสำคัญกับเรื่องเงินมากกว่าผลกระทบต่อสุขภาพ แต่นั้นอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดก็เป็นได้ เพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่ให้เรื่องเงินมาก่อนสุขภาพ อาจทำให้เราต้องสูญเสียเงินมากมายในอนาคต เพื่อซื้อสุขภาพที่ดีกลับคืนมา และในหลายๆโอกาสต่อให้ใช้เงินมากแค่ไหนก็ไม่สามารถฟื้นฟูสุขภาพที่ดีกลับคืนมาได้ สอง การนอนหลับให้เพียงพอ การนอนหลับเป็นหนึ่งในวิธีที่สำคัญที่สุดในการรักษาสุขภาพให้แข็งแรง เพราะการนอนหลับสามารถช่วยฟื้นฟูและเสริมสร้างสุขภาพทั้งกายและใจ รวมถึงปรับสภาพอารมณ์ของเราให้อยู่ในจุดที่สมดุล ซึ่งแน่นอนว่าจะช่วยส่งผลให้เราสามารถทำงานต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สาม เลือกเครื่องดื่มหลักของคุณเป็นน้ำเปล่า การเลือกดื่มน้ำเปล่าเป็นเรื่องง่ายที่สุดของการรักษาสุขภาพ โดยคุณควรเลือกเครื่องดื่มโดยส่วนใหญ่ของคุณเป็นน้ำเปล่า เพราะน้ำจะช่วยให้ร่างกายของคุณมีความสมดุล ช่วยในการย่อยอาหาร และขับสารพิษต่างๆออกจากระบบร่างกายของคุณ และถือว่าการดื่มน้ำสะอาดนั้นมีค่าใช้จ่ายที่ต่ำมากหากเปรียบเทียบกับการดูแลสุขภาพด้วยวิธีอื่นๆ สี่ หยุดคิดว่าโลกนี้มีทรัพยากรที่จำกัด คุณควรละทิ้งความคิดที่ว่าทรัพยากรต่างๆมีอยู่อย่างจำกัด เพราะไม่ว่าคุณต้องการอะไร โลกใบนี้ก็มีให้คุณอย่างแน่นอน เช่นถ้าคุณต้องการมีรายได้ที่มากขึ้น หรือพูดง่ายๆว่าต้องการมีเงินมากขึ้น คุณก็แค่ต้องทำสิ่งที่มีคุณค่าและส่งผลกระทบดีๆกับผู้คน และนำสิ่งนั้นมาแลกเปลี่ยนเป็นเงิน การเปลี่ยนแปลงแนวคิดแบบนี้สามารถช่วยปลดล็อกตัวคุณเองจากข้อจำกัดต่างๆ และช่วยเพิ่มพูนความคิดสร้างสรรค์ที่ดีได้ ห้า เปลี่ยนความลำบากเป็นแรงบันดาลใจดีๆ มีงานวิจัยจากนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนที่มีผลสอดคล้องกันว่าการเผชิญหน้ากับความลำบากในชีวิตด้วยความเต็มใจนั้น สามารถช่วยส่งเสริมแรงบันดาลใจดีๆได้ และช่วยพัฒนาสุขภาพทั้งทางกาย จิตใจ และอารมณ์ได้อีกด้วย ข้อที่ หก ฉลองกับตัวเองบ้าง คุณควรให้เวลากับตัวเองเพื่อฉลองกับตัวเอง หรือรวมถึงควรใส่ใจกับการดูแลตัวเองทั้งทางร่างกายและจิตใจ และบางครั้งอาจจะรวมถึงการทำกิจกรรมต่างๆที่บำรุงจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ หรือกิจกรรมประเภทคล้ายๆกันเหล่านี้ ข้อที่ เจ็ด ใช้กฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีผลอย่างมากในการพัฒนาตัวเอง ซึ่งเป็นการพัฒนาตัวเองเพียงวันละนิดละหน่อย ซึ่งถือเป็นความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต โดยคุณควรศึกษาแนวทางการพัฒนาตัวเองด้วยกฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะกฎนี้ทรงพลังมาก หากคุณทำมันอย่างต่อเนื่องและจริงจัง คุณจะพบกับผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตอย่างแน่นอน ข้อที่ แปด ฝึกที่จะตอบปฏิเสธเพื่อรักษาขอบเขตของตัวเองบ้าง คุณควรจะเรียนรู้ที่จะตอบว่าไม่ หากสิ่งที่ต้องตัดสินใจกำลังล้ำเส้นเข้ามาในขอบเขตที่คุณกำหนดไว้ เพื่อปกป้องตัวเองในด้านเวลา สุขภาพจิต และอารมณ์ของคุณ และคุณควรตอบตกลงกับเฉพาะสิ่งที่คุณให้เกียรติ และมีค่าต่อชีวิตของคุณจริงๆก็พอ ข้อที่ เก้า หยุดมองหาคู่แท้ เพราะในชีวิตจริงของคนส่วนใหญ่ น้อยคนที่จะมีคู่ที่เพอร์เฟกต์ตรงตามใจตัวเองทุกอย่าง และชีวิตคุณก็ไม่เหมือนหนังคริสต์มาสใน Netflix ที่คู่แท้ถูกสร้างขึ้นมาจากความมุ่งมั่น การทำงานหนัก และมีประสบการณ์ดีๆร่วมกัน ข้อที่ สิบ หยุดความหวังจากคนอื่น แต่ให้ใช้ข้อตกลงแทน เพราะความคาดหวังเป็นเรื่องที่คนคาดหวังมักคิดไปเองคนเดียว แต่ข้อตกลงเป็นสิ่งที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ และพร้อมด้วยความเคารพซึ่งกันและกัน เช่นแทนที่จะคาดหวังให้แฟนของคุณไปซื้อของเข้าบ้านในวันอาทิตย์ คุณควรจะเปลี่ยนเป็นการพูดคุยและทำข้อตกลงร่วมกันว่าสิ่งนี้ควรเป็นความรับผิดชอบร่วมกัน ข้อที่ สิบเอ็ด การเป็นผู้ฟังที่ดีจะช่วยให้ความสัมพันธ์ต่างๆดีขึ้น การรับฟังผู้อื่นเป็นการแสดงความต้องการพื้นฐานของมนุษย์สามประการ คือฉันเห็นคุณ ฉันได้ยินคุณ และฉันให้คุณค่ากับคุณ และการรับฟังยังเป็นสิ่งสำคัญที่เชื่อมโยงจิตใจเข้าหากัน การฟังแสดงถึงความต้องการพื้นฐานของชีวิตมนุษย์สามประการที่บอกไว้ข้างต้น และการรับฟังยังเป็นสิ่งที่ช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน และบ่อยครั้งที่คู่ของคุณต้องการแค่ใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังอย่างจริงใจเท่านั้น ข้อที่ สิบสอง โทรหาพ่อแม่หรือครอบครัวของคุณ เมื่อคุณมีอายุมากขึ้น แน่นอนว่าคุณพ่อคุณแม่ของคุณก็ยิ่งมีอายุมากขึ้นไปอีก ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและครอบครัวเปลี่ยนแปลงไป เพราะจะเกิดนิยามใหม่ที่กลายเป็นว่าคุณเองเป็นผู้ดูแลพวกท่าน ไม่ใช่ผู้ที่ถูกดูแลเหมือนแต่ก่อน ซึ่งการเป็นผู้ดูแลใครสักคนนั้น ต้องการความเป็นผู้ใหญ่ทั้งทางอารมณ์และปัญญาที่มากพอ ข้อที่ สิบสาม รักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนไว้ แม้ในชีวิตจริงคุณอาจจะใช้เวลาร่วมกับเพื่อนร่วมงานมากกว่าเพื่อนของคุณ แต่เพื่อนที่แท้จริงของคุณคือความสัมพันธ์ที่สำคัญมากกว่า เพราะคนเหล่านั้นคือกลุ่มคนที่คุณสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้โดยไม่ต้องมีแผนการเลิศหรู หรือต้องมีเหตุผลมากมายอะไร ข้อที่ สิบสี่ ความอดทนเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็น ถ้าคุณมีเป้าหมายในระยะยาวอยู่ ความมุ่งมั่นและอดทนให้ตลอดระหว่างทางเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพราะหากคุณต้องการที่จะอยู่บนเส้นทางสู่ความสำเร็จ พยายามจำไว้ว่าอย่ามองข้ามความสามารถของตัวเอง และจำไว้ว่าความสำเร็จหลายๆอย่างนั้นต้องการเวลาและความอดทนเสมอ ข้อที่ สิบห้า เป็นตัวของตัวเอง และยอมรับสิ่งที่คุณเป็น เพราะการเป็นตัวของตัวเอง และยอมรับทั้งจุดด้อยและความพิเศษของตัวเอง การยอมรับตัวตนของคุณเองจะช่วยให้คุณเข้าถึงความพึงพอใจส่วนตัวได้ง่ายขึ้น และรวมถึงสามารถเชื่อมโยงตัวคุณเองกับผู้คนอื่นๆในชีวิตของคุณได้ง่ายขึ้น ข้อที่ สิบหก ให้ค่ากับความคิดเห็นของคนอื่นให้น้อยลง พยายามใส่ใจกับความคิดเห็นของคนอื่นๆในชีวิตคุณให้น้อยลง ให้มุ่งเน้นหรือโฟกัสไปที่ความสุขของตัวคุณเอง และสุขภาพของคุณเป็นหลักเท่านั้น เพราะของขวัญที่มีค่าที่สุดที่คุณสามารถให้กับครอบครัวของคุณ คือการที่คุณมีความสุขด้วยตัวคุณเองจริงๆ และความสุขของคุณจะช่วยให้คุณมีโอกาสเป็นคนที่ดีขึ้นได้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอน ข้อที่ สิบเจ็ด คือการหยุดทำให้คนอื่นประทับใจ แทนที่จะพยายามให้คนอื่นๆประทับใจในตัวคุณ ให้เปลี่ยนไปสนใจในการเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของผู้อื่นแทน อย่าพยายามด้วยการชนะใจคนอื่น แต่เปลี่ยนเป็นพยายามสร้างความแตกต่างให้ผู้อื่นเห็นเองจะดีกว่า ข้อที่ สิบแปด หยุดโทษหรือโยนความผิดให้คนอื่น สำหรับทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิต การโทษผู้อื่นไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น คุณควรรับผิดชอบทุกการกระทำของคุณเอง และด้วยแนวคิดนี้ คุณจะเปลี่ยนตัวเองจากเหยื่อเป็นเจ้าของชีวิตของคุณเอง ข้อที่ สิบเก้า ฝึกพึ่งพาตัวเอง การพึ่งพาตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ เพราะกับบางเรื่องไม่ว่าใครก็ตามก็ไม่สามารถช่วยคุณได้ จงเลือกที่จะเป็นคนที่ควบคุมชีวิตของตัวเอง หยุดที่จะมองหาใครก็ตามเข้ามาจัดการความสำเร็จของคุณ คุณต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง และลงมือทำทุกอย่างที่เป็นระหว่างทางของความสำเร็จของคุณด้วยตัวเอง มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ ข้อที่ ยี่สิบ สะสมความทรงจำดีๆ เพราะความทรงจำดีๆ มีค่ามากกว่าสินทรัพย์ทั้งหมด พยายามให้ความสำคัญกับประสบการณ์ในชีวิตมากกว่าสิ่งของต่างๆ เช่นถ้าคุณต้องเลือกระหว่างโซฟาหรูหราที่คุณอยากได้มานาน กับทริปเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัว ให้เลือกการเดินทางเพื่อสร้างความทรงจำที่ดี ระหว่างคุณกับครอบครัวจะดีกว่าครับ ทั้งหมดจาก ยี่สิบ ข้อนี้เรามาสรุปส่งท้ายกันสักนิดนะครับ ขณะที่เราเดินทางผ่านช่วงวัย ยี่สิบ ปี ก้าวสู่วัย สี่สิบ ปี หลายคนอาจจะพบว่าชีวิตเต็มไปด้วยบทเรียนที่คิดไม่ถึง และบางครั้งความรู้เหล่านั้นก็ควรจะได้รับการเรียนรู้และฝึกหัดตั้งแต่หนุ่มสาว เช่นคุณค่าของการฟัง การรักษาความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง การรับผิดชอบในชีวิตของตัวเอง และการมีความสุขจากภายใน ความเข้าใจเหล่านี้ช่วยให้เราเติบโตและพัฒนาตัวเองในทุกด้านของชีวิต ทำให้เราไม่แค่เป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์แบบเมื่ออายุ สี่สิบ เท่านั้น แต่ยังเป็นคนที่มีชีวิตที่เข้าใจ และเป็นสุขตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ด้วย และนั่นคือของขวัญที่เราสามารถมอบให้กับตัวเองได้ ชีวิตที่เริ่มต้นด้วยความเข้าใจและความรู้ตั้งแต่เนิ่นๆ ส่งผลให้เราไม่ต้องรอจนถึงวัย สี่สิบ ปีถึงจะได้เรียนรู้ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางกับเราไปในวันนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะพบกับแรงบันดาลใจและความรู้ใหม่ๆจากเรา ขอฝากให้เพื่อนๆแบ่งปันความคิดเห็นของทุกคนเกี่ยวกับรายการในตอนนี้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ และอย่าลืมกดติดตาม YouTube NewVeerachai เพื่อจะได้ไม่พลาดรายการใหม่ๆจากเราในทุกเช้าวันจันทร์ พุธ ศุกร์ ขอให้เพื่อนๆมีวันที่ดีสดใส และเต็มไปด้วยพลัง และพบกันใหม่ในตอนถัดไป สวัสดีครับ